สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลตามเดิมครับผม นะครับเหมืองข้างหลังนะครับผม ก็ จะมาดูว่าจะมีรูอีกหรือเปล่าครับผม คลิปที่แล้วก็ ใส่มาถึงตรงนู้นครับเดี๋ยวนี้จะไล่ ทางนี้ไปครับผม แล้วก็ ท้ายกำแพงนู่นครับ ไปครับผม
เจอแล้วครับตรงนี้รูครับผม ใส่ทิ้งไว้ครับ ไปครับไปดูรูต่อไปครับผม นี่อีกรูครับผม รูมันเป็นโพรงๆครับ ว่าวันนี้กะจะสัก 4-5 ตัวก็พอครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้เป็นโพรงครับผม มือจกได้เลยครับ ลองใส่ทิ้งไว้ครับผม เผื่อฟุกครับ รูครับผม รูใหญ่อยู่ครับ รูนี้ แย่ไม่ลงครับผม รูขึ้นบนหรือเปล่าไม่รู้ครับ ครับเดี๋ยวผมมาหาไล่ใส่ก่อนครับผมแล้วเรามาลุ้นกันครับผม ครับไอ้รูนี้กินแล้วครับผม ดึงเชือกตึงเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อยู่ไหมเนาะ โอ้น่าจะอยู่ครับผมโอ้ โอ้น่าจะอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ ขึ้นมาดูโฉมหน้าหน่อยสิลูก ขึ้นมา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  ขึ้นมา โอ้ โอ้ หลุดครับผม โอ้ ติดปลายปากแน่ครับผมน่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ยอันแรกก็ฝาวซะแล้วครับผม ก็กินครับดึงเชือกไปแล้วครับผม เรามาดูนะครับ อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะดึงง่ายจังเลยครับ ดึงง่ายครับผม อยู่ไหมเนาะ น่าจะอยู่ครับผม น่าจะอยู่ครับ มาแล้วครับโอ้ ตัวสวยอยู่ครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม มันหมานครับ หนูนี้ก็กินครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ ดูเปล่าเนาะ ไม่สู้ครับผม โอ้น่าจะอยู่ครับผมน่าจะอยู่ครับ อยู่ครับผมอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับดูตัวหน่อยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับผม อุ้ยมันหมายครับผมตัวที่สองครับ อุ้ยตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็กินครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ อยู่หรือเปล่าเนาะ ดึงง่ายครับ มาง่ายครับ อ๋ออยู่ครับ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  อู้อู้อุ้ยตัวใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ยเหมือนหมาครับผม ดูนี้เหมือนจะลอยดึงไปกินครับผม ผมว่าปล่อยเชือกไว้ยาวกว่านี้ตอนแรกครับจะลองดึงดูครับผม จริงด้วยครับ ดึงไปกินครับผม แต่ไม่รู้ว่าตัวอยู่หรือเปล่าครับ ดึงง่ายครับผม ดึงไปกินเหยื่อหมดครับผม มีตัวครับรูนี้ เดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาใส่ทิ้งไว้ใหม่ครับ
สรุปครับผม ได้3ตัวครับ ฟาวไป1ครับผมเอาเบ็ดอ่อนมาใส่ไว้ครับผม ยืดครับน่าจะตัวใหญ่ครับผม นี่ครับแต่ก็ได้ตัวใหญ่มา2ตัวครับผม แล้วก็ตัวเล็กอีก1ตัวครับ3ตัวครับผม พอได้ผัดเผ็ดครับ3ตัวนี้ก็กระทะบานนะครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ